ขันมหาปลัย <laughs> ขันมหาปลัยครับว่าจะเอามาพูดเนี่ยจริงๆเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยมันติดงานก็เลยไม่ได้มา Facebook Live นะฮะ Facebook ก็ตอนดึกๆเลยนะครับวันนี้ก็ว่างนะฮะก็มาสักหน่อย ขันมหาปลัยฮะขันบิ๊กป้อมนะฮะ นะทำแจกสสคนละ 5,000 ใบ เบ็ดเสร็จแล้วจำนวนประมาณ 200,000 ใบขันบิ๊กป้อมนะฮะมีโลโก้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณยังจำได้เมื่อถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อตอนปี 59 มั้ง คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ทำขันออกมาเป็นขันสีแดงเนี่ยคล้ายๆวันนี้สื่อมันก็ประโคมมาว่าวันนี้ทำไมอ่ะนะครับบิ๊กป้อมเนี่ยแจกขันแจกทำไม นัยยะคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นประชานิยมหรือเปล่าเป็นการเหมือนกับ แจกประชาชนใบคนละใบ2ใบ3ใบเนี่ยเป็นประชานิยมหรือเปล่าเพื่อหวังเนี่ยปูฐานการเมืองเนี่ยฐานการเลือกตั้งในสมัยที่จะถึงเนี่ย หรือเปล่าคุณทำอย่างนี้คุณมีจุดประสงค์หรือเปล่า นะแน่นอนแหละแจกอย่างอื่นไม่ได้จะแจกขันเนี่ยมันผิดกฎกกต.หรือเปล่าแต่ไอเดียนี้เนี่ยมีคนก็บอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยแจกขันเนี่ยเหมือนคุณโอ๊คพานทองแท้นะก็บอกว่ามันแนะเหมือนคล้ายๆเป็นไกด์นะอาชีพใหม่ให้กับประชาชนหรือเปล่าเพราะว่าประชาชนคนไทยตอนนี้จะอดตายกันทั้งประเทศแล้วการแจกขันเนี่ยเหมือนลักษณะเป็นการแจกอาชีพในลักษณะอาชีพขอทานหรือเปล่าก็ว่ากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแล้วครับว่าวันนี้มันเป็นจริงอย่างที่พูดหรือเปล่าแต่บิ๊กป้อมซวยครับ บิ๊กป้อมซวยตรงที่ว่าไอเดียแจกขันเนี่ยเห็นก็บอกว่าออกมาจากคนสนิทไม่ได้ออกมาจากไอเดียของบิ๊กป้อมเอง แต่แน่นอนแหละโลโก้พรรคเนี่ยอย่างน้อยบิ๊กป้อมก็ต้องรับผิดชอบแล้วในการกระทำเนี่ยเพราะโลโก้พรรคมันคือหน้าตาของบิ๊กป้อม มันคือตัวแทนของบิ๊กป้อม นะแล้วก็มีโอ้พลเอกประวิตรมีพรรคอย่างนั้นอย่างมีคำอวยพรอะไรพร้อมเลยชิบหาย <laughs> วันนี้กกต.ก็ต้องทำหน้าที่หน่อยนะฮะตรวจสอบนะครับเพราะว่าขันหนึ่งใบหลายตังค์แล้ว 200,000 ใบ 200,000 ใบเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็คูณไปสิครับเป็นกี่ล้าน เป็นกี่ล้าน แล้วนี่แหละผมถึงบอกว่าเป็นโครงการประชานิยมเป็นการหาเสียงไกลๆของบิ๊กป้อมนะที่สอดรับนะครับกับสถานการณ์บ้านเมืองที่มองแล้วเนี่ยอีกไม่นานเท่านั้นเองจะเกิดการยุบสภาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการปูฐานเสียงทางด้านการเมืองของบิ๊กป้อมอย่างน้อยวันนี้เนี่ยมันต้องดำเนินการมันต้องมีนะครับเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐมีบิ๊กป้อมเป็นหัวหน้าพรรคก็จริงแต่การขับเคี่ยวภายในพรรคการต่อสู้กันนะในหลายมุ้งนะฮะในหลายๆมุ้งในพรรคของตัวเองก็ดี การต่อสู้ในพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคฝ่ายค้านก็ดีการต่อสู้ในพรรคร่วมรัฐบาลก็ดี วันนี้ ในแต่ละพรรคเริ่มทำนะครับกิจกรรมประชานิยม เพื่อปูฐาน สู่การเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแล้วผิดกฎหรือเปล่าจะยุบพรรคได้ไหมแจกขันเนี่ยมันจะรอดไหมบิ๊กป้อมโอ้คุณเอ้ย คุณย้อนไปเลยนะวีรกรรมพรรคพลังประชารัฐมันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว ที่พลเอกประวิตรเนี่ยเขาโดนเรื่องเนี่ยยื่นไปที่ปปช.เนี่ยที่ไปขึ้นเนี่ยเวทีไฮปาร์คเนี่ยทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตอนนั้น นะครับขึ้นไปพูดขึ้นไปไฮปาร์คกับประชาชน ที่โดนยื่นฟ้องเนี่ยคดีเนี่ยนะครับนะอยู่ที่ปปช.เนี่ย ไปเป่าประกาศไปไฮปาร์คทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งกฎกต.ชัดเจนนะครับ เท่ากับว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ในตำแหน่งข้าราชการการเมืองตอนนั้นเท่ากับเป็นการครอบงำพรรคพลังประชารัฐ แต่ต้องเข้าใจว่าตอนนั้นที่ท่านขึ้นไปไฮปาร์คเนี่ย ท่านก็รอดนะ ท่านก็รอดนะ จวบจนบัดนี้ยังเอาผิดท่านไม่ได้เลย ว่าเป็นการครอบงำพรรคหรือเปล่า เพราะตอนขึ้นไฮปาร์คเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐก็เล็ดลอดนะครับลอดช่องได้โดย ได้มาโดยตลอดอะพูดกันง่ายๆอะพอมาตรงนั้นเสร็จปุ๊บพรรคพลังประชารัฐก็จัดโต๊ะจีนยังจำได้ไหม แม่งก็รอดอีกโต๊ะจีนบ้าอะไรได้เป็นร้อยล้านได้เป็นพันล้าน นะ สุดท้ายเอาเรื่องนี้ทำเรื่องนี้มันเป็นเรื่องก็เอาผิดไม่ได้บิ๊กป้อมเอาบิ๊กป้อมไม่อยู่ครับพี่น้อง มันพระมันดีจริงๆฮะ สุดท้ายวันนี้อ้าวนาฬิกาเพื่อน นะ สร้อยคอเพื่อนนาฬิกาแหวนเพื่อน นะนาฬิกาเพื่อนก็เอาผิดไม่ได้อีก มีคนถามว่าอ้าวแล้ววันนี้เนี่ยสงกรานต์เนี่ยขันเนี่ย จะเอาผิดบิ๊กป้อมได้ไหมเป็นโครงการประชานิยมไหม แล้วเป็นค่าใช้จ่ายของพรรคหรือเปล่าจำนวนหลายล้านบาทเนี่ยจะเอาไปรวมไหม มีคำถามบอกว่าจะมีผลต่อการยุบพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า บอกเลยฮะพูดเลยนะไม่มีทาง ไม่มีทาง อำนาจทั้งสามโลกเนี่ยโลกไหนคงไม่ต้องพูดนะมันอยู่ในมือผมหมดแล้วนี่เป็นไงล่ะฮะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรผมไม่ได้ดูตาม้าตาเรือสักหน่อยว่าผมเป็นใครนะฮะ ถึงกับทำวัตถุโบราณเขาเรียกไม่ใช่วัตถุโบราณเนี่ยนะทำพระห้อยคอเป็นวัตถุนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของขลังเหรอใช่ไหมห้อยคอกันไปแล้วอ่ะ คนยังไม่ตายเลยแต่วันนี้ทำพระห้อยคอกันแล้วอ่ะคุณคิดว่ามาเหนือเทพขนาดไหนสำหรับบิ๊กป้อมเรานะฮะ พูดมากก็ไม่ได้ด้วยนะ วันนี้เนี่ยมันออกมาแล้วคุณเห็นไหมวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับโดนฟ้องร้องเอาผิดได้ด้วย เอาดูสิครับคนของประชาชนคุณอย่าไปด่าซีซัวนะนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวนี้ประยุทธ์จันทร์โอชานี่ด่าไม่ได้นะคุณรู้ว่าด่าเนี่ยโดนแจ้งความดำเนินคดีนะแค่คุณบอกว่าประยุทธ์เนี่ยผิดเนี่ยนะโดยไม่มีที่มาที่ไปแล้วประยุทธ์ไม่ดียังไงเนี่ยคุณโดนแจ้งความกลับได้นะครับวันนี้มันออกมาแล้วนะครับก็มีมือขวาครับ ท่านเสกสกลเนี่ย <laughs> นะแรมโบ้เราเนี่ยนะ เป็นตัวตั้งตัวตีนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะทีมกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐ นะทีมกฎหมายประจำรัฐบาลเนี่ยเขาฟ้องเอาผิดคนที่ดูหมิ่นนะใช้คำว่าดูหมิ่นพาดพิงโจมตีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยวันนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีนะจะไปพูดซีซัวอย่างนี้ไม่ได้นะจะไปพูดว่าประยุทธ์ไม่ดีประยุทธ์เลวประยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องมีหลักฐาน เอาแล้วชิบหายแล้ววันนี้ จะพูดยังไงเนี่ยก็พูดไม่ได้แล้วจะสบถทำแบบหยาบๆก็ไม่ได้แล้วโดนฟ้องนะ โดนฟ้องนะพี่เสกสกลเนี่ยนะเตรียมตัวโปรเซสไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เนี่ยนะฮะข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่เสกสกลทำงานหนักมากจนขี้ออกเลือด อุจจาระออกเลือด ทำงานเพื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขนาดนี้นะได้ถ้วยทองเลยนะ เพราะฉะนั้นระวังนะจะเจอคุณเสกสกล เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเสกสกลใช่ป่ะผมพูดชื่อถูกไหมเสกสกลป่ะ ใช่ไหมด็อกเตอร์เสกสกล ถูกไหม เขาได้เป็นด็อกเตอร์แล้วนะ ด็อกเตอร์เสกสกลเนี่ยทำงานจนขี้ออกเลือดเนี่ยนะ พูดง่ายๆคือ นะ ธาตุไฟแตก เลือดออกทั้งทวารทั้งแปด <laughs> เลือดออกทวารทั้งแปดพี่เสกสกลเราเนี่ยนะทำงานถวายหัวจริงๆครับนะ ธาตุไฟเข้าแทรก นะจนขี้ออกเลือดนะ ฮะโอ้โหนะ ยังไงก็เพลาๆกันบ้างนะครับนะพี่เสกสกลล่าสุดก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับสสเจี๊ยบพรรคก้าวไกลใช่ไหม ไปร้องทุกข์กล่าวโทษว่าหมิ่นนายก อันนั้นสสเจี๊ยบนะ วันนี้เนี่ยนะ จะวิพากษ์วิจารณ์นะสบถแบบส่งๆนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับอย่างท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องเรียกท่านด้วยนะ ฮะเพราะว่าถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่เรียกท่านเนี่ยแม่งดูหมิ่นเขาอีกอ่ะ ไม่มีคำนำหน้า ไม่มีคำนำหน้าว่าท่าน พลเอกประยุทธ์นี่ไม่ได้นะดูหมิ่นนะเสกสกลเล่นเอานะ วันนี้ต้องเรียกตั้งให้เต็มยศนะด็อกเตอร์เสกสกล แล้วก็เวลาเรียกนายกรัฐมนตรีต้องมีท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเรียกประยุทธ์เฉยๆเนี่ยดูหมิ่น นะไม่รู้สอนอไหนเตรียมตัวไว้ได้เลยมึงอย่าไปฟ้องกูแล้วกันกูไม่ได้ดูหมิ่นนี่เรียกท่านทุกคำเลย ท่านเสกสกล ท่านด็อกเตอร์เสกสกลนะครับแล้วท่าน ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยวันนี้ให้เกียรติเลยให้เห็นไหมฮะ นะ ไม่ได้กลัวครับสมเพชครับ สมเพชครับ คือยังไม่เคยมียุคมี สมัยไหนนะที่นายกรัฐมนตรีจะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะไม่ใช่เทวดานะครับ นะแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้สูงส่งอะไรก็เป็นคนของประชาชนแต่เพียงแต่ว่ามีคนพูดกันเสมอเลยพูดมาตั้งแต่2 ปีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนของประชาชนประชาชนเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาจริงๆไม่ใช่ผมพูดเลยว่าพลเอกประยุทธ์มาจากการลากตั้ง ของสวกับสสซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้มาจากระบบระบอบการเลือกตั้ง ไม่ได้มาจากที่ประชาชนเลือกหากแต่มาจากที่สสลากมาสวลากมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์มาจากประชาชนมันไม่ใช่ นะครับมาจากการลากตั้ง แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ลากตั้งสวมาอีกทีหนึ่งนี่ฮะ มันถึงบอกว่าโอเควันนี้คุณนะประชาชนวิพากษ์วิจารณ์จะไม่ได้เชียวหรือจะไปแตะไม่ได้เลยเชียวหรือล่าสุดก็สสเจี๊ยบคนหนึ่งแล้วก็มีสสเบญจาคนหนึ่งใช่ไหมสสเบญจานี่วิพากษ์วิจารณ์ใครพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกันแล้วเรียกค่าเสียหายไปเท่าไหร่ กี่ร้อยล้านร้อยล้านหรือ500 ล้านผมจำไม่ผิดชิบหายนะมึงสสเนี่ยนะครับนะลุกขึ้นอภิปรายในสภามันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเขา ว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้ในตัวบุคคลในตัวรัฐมนตรีที่ ทำการอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณสามารถพูดได้ อยู่บนข้อมูลความเป็นจริงอยู่บนหลักฐานคุณพูดได้อภิปรายได้มันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองแต่วันนี้เอ้าพออภิปรายเสร็จปุ๊บ โดนเลยฮะโดนหมายเรียกโดนคดีตามมาเลยฮะไปพิมพ์ลายนิ้วมือกันเป็นว่าเล่น มันมีสมัยไหนแล้วฮะ มันไม่มีแล้วครับมีแค่สมัยนี้สมัยเดียวแหละที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยฟ้องประชาชนเอาผิดประชาชนซึ่งผมมองว่า ควรที่จะประนีประนอมนะครับอะไรที่มองข้ามได้เนี่ยในฐานะ นะท่านเนี่ยเป็นคนของประชาชนเนี่ยควรวิพากษ์วิจารณ์นะครับไม่ใช่ก็ต้องออกมาแก้ต่าง นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่เรียกเต็มยศเลยเห็นไหมไม่ใช่ก็ออกมาแก้ต่างซะว่ามันไม่ใช่ยังไงแต่ไม่ใช่มานั่งแจกหมายศาลไปที่คนที่วิพากษ์วิจารณ์ วันนี้ผมบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนี่เรียกเต็มยศเลยผมบอกท่านด็อกเตอร์เสกสกลนะฮะว่า ท่านเป็นคนของประชาชนนะครับถ้าท่านจะแจ้งความจับประชาชนอ่ะวันนี้เนี่ยนะคนที่วิพากษ์วิจารณ์ด็อกเตอร์เสกสกลเนี่ยฮะหรือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีทั้งประเทศครับคุณจะแจกหมายเรียกเนี่ยนะครับหรือคุณจะกล่าวหาเขาเนี่ยนะครับได้ทั้ง ประเทศหรือเปล่าคิดดูกันดีๆนะครับ แล้วมันก็ต้องคิดอีกแหละถ้าเราดีจริงๆใครจะมาด่ามาว่าเราเล่า ถูกไหมใครจะมาว่าเราเล่าประชาชนจะด่าเราไหมเขามีแต่ชม แต่คุณเห็นปากท้องประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยเขามีแต่ชมสรรเสริญให้เกียรติแต่วันนี้คือมันไม่ใช่ไง <laughs> นะพูดอะไรมันก็ทำอะไรให้ประชาชนไม่ได้สักข้อหนึ่งพูดอะไรก็กลืนน้ำลายตัวเองอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าไม่รู้นะย้อนกันไปดูเอาเองนะครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า <laughs> บางคนก็บอกว่าเสกสกลวันนี้ถามผมนะธาตุไฟเข้าแทรกไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง <laughs> จองเมนไปแล้วหรือยังยังไม่ตายครับพี่น้องดร.เสกสกลท่านเนี่ยยังอยู่นะฮะ ยังเป็นคู่บุญคู่บารมีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกนานเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัว คงอยู่อีกนานนะฮะคงอยู่อีกนานนะครับยังไม่ตายยังไม่จากหายล้มหายตายจากไปไหน นะฮะ <laughs> โอ้เนาะ นะคุณทิติรัตน์บอกอยากให้คณะรัฐมนตรีติดโควิดให้หมดเลยตอนนี้ใกล้แล้วฮะ <laughs> เหลืออีกนิดเดียวแล้ว นะครับท่านนายกบริหารได้ดีมากครับบริหารจนประเทศจะตายกันหมดแล้วนะคุณเทิดโลโซบอกนะ